สวัสดีครับเพื่อนครับ มโหนกนักเล่าข่าวครับ พอดี มี เพื่อนผม รุ่นเดียวกันนะรุ่น รุ่นเก้าสิบนะเออเขาเรียกว่า ผู้สูงวัยรุ่นเก้าสิบ เพลงสมัยก่อนฟังเพลงชาตรีเงี้ยเออวงชาตรีวง The Innocent อะไรเงี้ยเออ ดูหนังก็ดู หนังเก่าๆสมัยก่อนหนังรุ่นไอ้ รุ่นเก้าสิบน่ะเพลงก็เพลงเก่าๆอะไรเงี้ยก็มีเพื่อน บังเอิญมันไปดู ดู TikTok ผมอ่ะคลิปที่ผมไป ไปงานตอนนั้นผมไปทำข่าวงานแถลงข่าวของ อ่าพี่ธรนงศรีเชื้อนะฮะขออนุญาตเอ่ยนาม ที่ อ่าสำนักงานของพี่เดพี่เดชาทนายคลายทุกข์นะฮะ แล้วก็ไปงานแถลงข่าวแล้วก็นู่นนั่นก็มีนะไปดูในคลิปใน TikTok แล้วกัน แล้วก็อีกงานหนึ่งก็ไปงานวันเกิดของ พี่ธรนงศรีเชื้อนะฮะก็เจอดารารุ่นเก่ากึกเยอะแยะไปหมดมากหน้าหลายตารวมทั้งเจอพี่หม่อมด้วยพี่หม่อมขออนุญาตเอ่ยนามพี่หม่อมอูมนะวิยดาอุมารินนะฮะน่ารักมาก friendly มากนะฮะเจอเจอท่านหลายครั้งเจอครั้งแรกก็งานแถลงข่าวของ พี่ธรนงศรีเชื้อที่ สำนักงานทนายเดชาครั้งที่สองก็เจอพี่หม่อมที่ งาน วันเกิดเอ้ยวันวันเกิดดิวันเกิดของพี่ธรนงศรีเชื้อนะฮะก็ดารารุ่นเก่าก็มากันเยอะมากวันเกิดก็ชื่นมื่นแล้วก็ มีสัมภาษณ์ ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่หม่อมด้วยนะไปไปดูนะใน TikTok น่าจะมีนะพี่หม่อมโอ ก็เพื่อนมันก็ถามผมเอ้ยมึงไปทำอะไรที่นั่นวะ มึงมีส่วนอะไรวะอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยบอกว่ากูอ่ะมึงรู้ป่ะกูเนี่ยมีส่วนเล็กๆอยู่ในอยู่ในโครงการโปรเจกต์ของพี่ธนงศรีเชื้อนะฮะก็มีโอกาสเป็น เป็นนักแสดง ตัวเล็กๆอ่ะอยู่ใน ในเรื่องนี้เรื่องอ่า หนังเรื่องใหม่โครงการโปรเจกต์ International ของพี่นงคือ สองหนึ่งสองสอง Armageddon นะเกี่ยวกับสงครามโลก อีกร้อยปีข้างหน้าสงครามมันจะเป็นยังไงนะมนุษย์จะอยู่ใต้ดินนู่นนี่นั่นอดอยากปากแห้งมีมันมี เอ ไอ มีหุ่นยนต์ขึ้นมามีทันสมัยมีมีโดรนมี โอ้เยอะแยะไปหมดเอาง่ายว่าเป็นอภิมหาโปรเจกต์ Armageddon นะครับ ของอ่าสองหนึ่งสองสองอีกร้อยปีข้างหน้าสงครามของพี่ธนงศรีเชื้อแล้วก็พี่หม่อมเนี่ยเขาเรียกอยู่ในในกลุ่มอาร์มาเกดดอนเนี่ยพี่หม่อมเป็นอาจารย์นะอาจารย์หม่อม พี่หม่อมโอม วิยดาอุมารินท่านก็จะสอนนู่นสอนนี่เทคนิคการแสดงให้นักแสดง ให้ความรู้ ในกลุ่มนักแสดงอยู่ในไลน์นะกลุ่มไลน์นะพี่ธนงก็จะให้ความรู้ในกลุ่มไลน์ แล้วก็ มันก็ถามผมนู่นนี่นั่นเบาๆผมก็เลยเล่าให้มันฟังว่ามึงรู้ป่ะกูเนี่ยติ่งพี่หม่อมเลยติ่งพี่หม่อมอูมเลยตั้งแต่สมัยพี่หม่อมเขาเล่นหนังครั้งแรกเนี่ยนะฮะเล่นหนังเรื่องแรกอ่ะปี เข้าวงการปี สองพันห้าร้อยสิบหก ตอนนั้นผมอายุ หก ขวบ ผมเกิดปี หนึ่งศูนย์ นะ อายุ หก ขวบ พี่หม่อมเข้าวงการนะ ตอนนี้ไม่อยากบอกอายุท่าน อุบไว้ก่อน <laughs> เกิด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะ พี่หม่อมอูมนะนะครับ ก็ประวัติท่านนี่โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวอะ ไม่อยากเล่าซ้ำใครฮะ ผมเล่าเป็นเกียรติก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมเป็นแฟนคลับท่าน ตามท่านมาตลอด เล่นหนังเรื่องแรกเนี่ยนะ ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลขออนุญาตเอ่ยนามก็เป็น อ่า เป็นสามีของท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะสถานะน่าจะหย่าร้างกัน แต่ก็ยังเป็นกัลยาณมิตรกันอยู่ ก็ตอนนี้ชายเดี่ยวลูกชายของพี่อูมก็ทำงานกับท่านชาตรีอยู่นะ อืม หม่อมเจ้าชาตรีอยู่ ทำงานเรื่องภาพยนตร์ด้วยกันอยู่นะฮะ ก็พี่หม่อมนี่เล่นหนังเรื่องแรกอะที่ผมเป็นแฟนคลับแกมานะ เทพธิดาโรงแรมอะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หนังเรื่องนี้โด่งดังมาก สุดๆ ติ่งกระดิ่งแมวเลย หนังเรื่องนี้แหละ ทำให้ท่านได้มาอยู่กินกับ ท่านหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะ จนได้ ได้ลูกออกมาคือชายเดี่ยวเนี่ยฮะ อันนี้ไม่มีใครรู้นะ สมัยนั้นเนี่ย ดาราของเมืองไทยเนี่ยจะปิดข่าวกันมาก การเป็นแฟนกัน การมีกุ๊กกิ๊กกัน การคบกันเนี่ย จะไม่ให้ใครรู้เลยนะ ตอนนั้นเนี่ยที่เล่นหนังเรื่องเทพธิดาโรงแรมเนี่ย ท่าน ท่านชาตรีเนี่ยท่านก็เป็นผู้กำกับที่เขี้ยวมาก แบบว่าส่งพี่หม่อมเลยเข้าวังละโวเลย เออ ไป ไปเล่นการแสดง ไปฝึกการแสดง ไปลดน้ำหนัก ไปทำหุ่น ไปนู่นไปนี่ เอ่อ เคี่ยวจน จนได้ที่อ่ะ แล้วก็มาเล่นหนัง แล้วบทในหนังเนี่ยมันจะมีบทจูบอ่ะเพื่อน จูบกันนะนะ แล้วเทพธิดาโรงแรมเล่นเป็นโสเภณีอ่ะ มันก็จะเจอผู้ชายเยอะใช่ไหม ผู้ชายคนนู้นนี่นั่นนะ จะจูบประมาณนั้น <laughs> เออ พี่หม่อมเจ้าชาตรีท่านเลยว่า เอ้ย เดี๋ยวกูจะเป็น stand-in ให้เว้ย เออ แกก็จูบ เป็น stand-in จูบ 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 แล้วก็คัดเอา คัดเอา จูบไปจูบมาก็เลยนั่นแหละ ก็เลยได้ <laughs> ได้ชายเดี่ยวขึ้นมา พอตอนนั้นอันนี้เป็นเกร็ดนะ คนอาจจะน้อยคนอาจจะทราบ อันนี้ผมขออนุญาตพี่หม่อมเลยนะว่าขออนุญาตเล่า เล่าขำๆ เล่าแบบเรื่องดีๆนะ เรื่อง friendly เป็นความรักที่สดใสมากนะ ความรักที่โหอบอุ่นสุดยอดครับ แล้วก็พอท้องปุ๊บหนังเรื่องนี้กำลังดังนะ ตอนนั้นเข้ากำลังเข้าโรงที่อะไรโรงอ่า ที่ผมไป recheck มานะ อ่า ฉายที่กาล่าพรีเมียร์ เออ ฉายใหญ่เลยประมาณว่านางเอกต้องไปว่างั้นเถอะ เออ เทพธิดาโรงแรมนะครับ ปีหนึ่งเจ็ด ตอนหนังฉายเนี่ยนะ นางเอกก็ ออกข่าวเลยบอกว่าตอนนี้คุณวิยะดาไม่อยู่ฮะเดินทางไปต่างประเทศไปอเมริกาฮะ ไป ธุระปะปังอะไรสักอย่างหนึ่งออกข่าวว่าไปเมืองนอก ที่ไหนได้ พี่หม่อมแกแอบ <laughs> แกไปแอบ <laughs> แอบแบบ ท้องไงเออก็เลยแอบไปคลอดลูกเออพอคลอดลูกมาปุ๊บ นะครับ ไม่น่าเชื่อนะเพื่อน แค่ คลอดลงคลอดลูกมาปุ๊บ แล้วก็ได้มาเล่นหนังเล่นละครอีกเออก็ มาเล่นหนังอีกนะฮะ หลบไปคลอดลูกเสร็จปุ๊บไม่มีคนรู้จัก พอคลอดลูกมาปุ๊บก็มีหนังติดต่อมาเล่นเป็นนางเอกนะครับหลายเรื่องเลยครับ แล้วก็มีโอ้หลากหลายรสชาติในชีวิตนะ แล้วเอาไปมาก็ เบื่อน่าจะเบื่อแล้วล่ะจุดอิ่มตัวเล่นหนังเล่นละครนู่นนี่นั่นเบื่อ ทุกบทบาทนะเป็นดาวยั่วก็เป็นนะเซ็กซี่นู่นนี่แกก็เบื่อไงเบื่อกูไม่ไหวกูขี้เกียจละ แกก็เลยไปเมืองนอก ไปอเมริกาถึง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ เกือบสิบห้าปีนะไปอยู่อเมริกานะไปทำนู่นทำนี่เยอะทำร้านอาหารทำนู่นทำนี่สนุก friendly ใช้ชีวิตสนุก สนุกมากนะครับ ไปอยู่นู่นมา แล้วพออยู่มาวันหนึ่งก็ เบื่อละอยากกลับเมืองไทยก็กลับมา พอกลับมานะเพื่อน พอลงเครื่องบินปุ๊บ มีคนโทรมา ให้เป็นเล่นละครเลยเล่นหนังเลยเออเล่นหนังต่ออีกเออประมาณนั้นนะ เนี่ยกลับมาไทยปุ๊บพอลงเครื่องปุ๊บก็มีคนให้ติดต่อให้เป็นเล่นละครนะครับ เล่นละคร นะครับ แล้วก็ สนุกสนานจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ก็ เป็นอาจารย์ละอาจารย์หม่อมไม่เรียกอาจารย์หม่อมสอนลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ อัปเดตล่าสุดเนี่ยที่มาร่วมงานกับ พี่ธนรงค์ศรีเชื้อเนี่ยในโครงการเมกะโปรเจกต์เนี่ยฮะ สองหนึ่งสองสองอมากัดดอนนะพี่หม่อมก็เป็นอาจารย์ สอนการแสดงอยู่ใน Academy เนี่ยฮะก็เดี๋ยวรอดูบทบาทท่านในตอนต่อไปก็ได้ฮะเพราะว่าท่านเล่นหนังมาเยอะอย่าง อย่างพอปีสองสองเนี่ยก็เล่นหนังเรื่องล่มฉัตรนะฮะ ประสบความสำเร็จมากแล้วก็หนังเรื่องละครอีพิงคนเลิงเมือง อีพิงคนเลิงเมืองช่องสามนี่โอ้ดังมากครับดังมากตอนนั้นผม ก็ได้ดูนะ แล้วก็มาได้รับรางวัลที่ว่าเป็นเกียรติมากรางวัล มหกรรมหนังของเอเชียแปซิฟิกนะฮะ จากเรื่องทองคูณโคกโพราษฎรเต็มขั้นนะเมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบ ตอนนั้นผมอายุสิบขวบพอดีหนังเรื่องนี้ดังมากไปหาดูนะหนังเรื่องนี้มันมากดีมากครับเพื่อนนะครับ ท่านก็เคยไปออกรายการคุยแซบโชว์นะ ไปดูแล้วกัน สนุกมากแบบเล่าเรื่องมานะขำหัวเราะตกเก้าอี้นะฮะ ก็เลยเก็บมาเล่าว่านี่แหละครับคือหม่อมอูมที่ผมรู้จัก ก็เป็นเกียรตินะฮะที่ได้รู้จักท่านตัวเป็นๆแล้วก็ได้คุยได้พูดคุยกันได้ ได้ อ่าคบหาสมาคมกันนะ ก็น่ารักมากผมก็ทำขนมไปฝากพี่แกนะแกก็ชอบ อร่อยมากมโนกใช้ได้เลย <laughs> ภูมิใจก็ภูมิใจพี่ ก็ โปรดติดตามตอนต่อไปครับหนังโปรเจกต์ไม่กับโปรเจกต์นะเรื่องนะครับ อ่าโปรเจกต์ของพี่ธนงศรีเชื้อนะ สองหนึ่งสองสอง อามาเกดดอนนะแล้วก็รู้สึกว่าปีใหม่สิ้นปีหรือต้นปีเนี่ย จะมีงาน นิทรรศการแสดงผลงาน สี่สิบสอง ปีในวงการของพี่ธนงศรีเชื้อนะ อ่าที่โรงละครแห่งชาตินะถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือว่าศูนย์วัฒนธรรมอะไรสักอย่างเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปรีเช็คข่าวมาว่าเขาจะจัดที่ไหนจะเป็นผลงาน ตั้งแต่พี่ธนงเข้าวงการมาเลยนะเข้าวงการมาจะมีผลงานทุกอย่างนะครับหนังสงครามนู่นนี่นั่น ผลงานแล้วก็จะมีการเปิดกล้องน่าจะเป็นการเปิดกล้องอ่า อามากันดอนด้วยนะสองหนึ่งสองสองอามากันดอนด้วยนะผมก็มีส่วนเรื่องเรื่อง ส่วนร่วมเล็กๆอยู่ในหนังเรื่องนี้นะ เล่นเป็นนักรบ นักรบภูพานเล่นเป็นทหารนักรบภูพานนะ ก็เป็นเฉลยศึก พลทหารมโนกเนี่ยเป็นเป็นเฉลยศึก <laughs> นักรบภูพานนะอาจจะต้องไปฟิตหุ่น ฟิตหุ่นให้ล่ำๆหน่อยประมาณนั้นนะ แต่ว่าทรงผมโอเคแล้วทรงผมจะได้แล้วนะฮะ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับ มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าครับผม เรื่องสนุกสนุก อ่าดูหนังละครก็ย้อนดูตัวเองครับ หนังมันก็เป็นชีวิตของคนนี่แหละเขาเอามาสร้างเป็นหนังนะ ก็ คิดอะไรก็ให้คิดบวกครับอย่าไปคิดลบครับ อยู่ในโลกนี้ให้มีความสุขครับ แล้วก็อย่าไปด้อยค่าใคร อย่าไปกล่าวหาว่าร้ายใครเพราะว่ามีคนปามาสเยอะมีคนพูดเยอะเอ้ยหนังมึงทำไม่สำเร็จหรอกขี้โม้ อย่างงู้นอย่างนี้ เออเขายังไม่ได้ทำเลยแล้วมึงไปตัดสินเขาได้ไงว่าทำไม่สำเร็จเออ ประมาณนั้นก็รอดูแล้วกันครับ มโนกนักเล่าข่าวออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ สวัสดีครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับเดี๋ยวผมทำขนมไปฝากครับพี่หม่อมครับรอแป๊บหนึ่งครับสวัสดีครับ